สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วิลลี่ เห่อลูกเงินล้าน กว่าจะได้เป็นพ่อคนต้องใช้เวลาแรมปีหมดเงินไปเป็นล้านๆก็ยอมแต่ลงทุนและเป็นการรอคอยที่ไม่เสียเปล่าวิลลี่แม็กอินทอชพระเอกอารมณ์ดีเจ้าของบริษัทลัก666พบความสุขล้นปรีขนาดน้องปลาคาร์ฟที่เคยเป็นลูกรักยังตกกระป๋องหลังจากน้องวินเด็กชายธาดาริศแม็กอินทอชลืมตาดูโลกซึ่งตอนนี้ทายาทตัวน้อยๆวัย3 เดือนกำลังน่ารักน่าชังแต่มีแววเป็นเด็กอารมณ์ดีมากๆแต่เนื่องในวันพ่อเขาถือโอกาสเปิดใจคุณพ่อป้ายแดงได้บอกเล่าถึงอาการเห่อสุดๆกับการเป็นคุณพ่อคนดังนั่งคุยเปิดพื้นที่ให้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับถามว่าก่อนหน้าที่น้องวินจะลืมตาดูโลกจินตนาการยังไงบ้างเจ้าตัวได้ตอบว่ากะว่าลูกของหน้าตาเหมือนเยลลี่ผิวเข้มๆตัวขาวๆผิวสีเข้มเพราะส่วนใหญ่ถ้าได้ลูกชายหน้าเหมือนแม่จะดีแต่พอออกมาก็กลางๆตอนคลอดยังดูไม่ออกยังย่นๆอยู่แต่วันนี้เริ่มจะมีเค้ารางแล้วล่ะว่าคงเหมือนพ่อตาเหมือนฝรั่งมากๆก็ดีนะยังไงก็รักถูกใจใช่เลยใครๆว่าลูกพี่ต้องหล่อแน่นอนแต่ตอนโตไม่รู้นะตอนนี้ก็โกนผมไฟลูกหัวเหม่งเชียวนี่ก็เลี้ยงแบบฝรั่งด้วยไทยด้วยผมก็สั้นด้วยไม่รู้จะหยิกจะตรงแต่สีน้ำตาลแน่นอน confirm ถามว่าตกลงน้องวินมีกี่เชื้อชาติเจ้าตัวตอบว่าแม่มีปัตตานีก็ไทยภาคใต้กับฝรั่งเศสพ่อมีไทยจีนแผ่นดินใหญ่จีนสิงคโปร์สกอตรวมแล้วก็น่าจะ5 ชาติได้มั้งผสมผสมกันเข้าไปคือพ่อแม่เป็นลูกครึ่งวินก็เลยเป็นลูกเสี้ยวแต่หลายเสี้ยวไม่รู้คนหรือส้มถามว่ากว่าจะได้ลูกคนนี้วิลลี่เยนหลีหมดเงินหลักล้านมีคิดเล่นๆขำๆเสียดายตังค์และเวลาไหมเจ้าตัวบอกว่าเงินไม่เสียดายเลยเวลาเสียดายมาก6 ปีที่แต่งงานกันมารอลูกคนนี้ทำมาด้วยกันตั้งแต่แต่งงานถ้ารู้ว่าเขาออกมาแบบนี้จะมีลูกตั้งแต่ตอนที่มีลูกได้เลยแหละสมัยเมื่อหลายปีก่อน 10 ถึง 20 ปีที่แล้วที่มีลูกง่ายๆก็จะมีเลยจะได้มีลูกหลายๆคนคนแรกออกมาโตก็มีคนต่อมาอีกโตไล่ๆกันไปเลยมีลูกเยอะๆมาเหอะเพราะเราอยากเล่นกับลูกตอนเด็กๆเพราะพอลูกโตแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็นยังไงถามว่าคุ้มไหมกับการรอคอย6 ปีที่ผ่านมาคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์คุ้มกับเวลาที่เสียไปเพราะเขาออกมาน่ารักทำให้เรามีความสุขมากที่สุดในโลกช่วงนี้เมียไม่ต้องโทรตามกลับบ้านเลยเพราะกลับเองกลับเร็วตลอดอยากอยู่กับลูกอยากเลี้ยงอยากเล่นกับลูกอยากเห็นพัฒนาการของลูกทุกย่างก้าวดูเขาคลานเขาเดินกินนมไม่อยากพลาดเวลาอันมีค่าของลูกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ